การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนวัดบ้านฉาง ระดับชั้นประถมวัย หน่วยการเรียนรู้ ฤดูร้อน ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ
สวัสดีค่ะ คุณครูอ้อมค่ะ
ครูโรสค่ะ ในสัปดาห์นี้ก็กลับมาพบกับครูอ้อมและครูโรสอีกเช่นเคยนะคะ เอ๊เด็กๆ อยากรู้หรือเปล่าว่าวันนี้ครูอ้อมและครูโรสจะพาเด็กๆ ไปพบกับหน่วยการเรียนรู้อะไรนะครูอ้อม
นั่นก็คือหน่วยฤดูร้อนค่ะ ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ
เคลื่อนไหวและจังหวะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะ เด็กๆอยากออกกำลังกายกันแล้ว ไปกันเลย
สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆกับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะที่คุณครูอ้อมและคุณครูโรสพาเด็กๆทำในวันนี้
สนุกกันไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆสนุกอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอและรูปภาพเข้าในไลน์กลุ่มห้องให้ครูอ้อมและครูโรสได้ดูกันด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอของเราก็จบเพียงเท่านี้ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ